Boxy Design กำลังมานะครับ Hyundai เปิดตัวรถรุ่นใหม่เพิ่มนะครับ นี่คือ Hyundai Santa Fe นะครับ ก็จะเปิดตัวมาเนี่ยสองรุ่นย่อยด้วยกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ พ่วงด้วยเทอร์โบ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาทำงานด้วยครับ ขนาด หนึ่งจุดสี่เก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ พละกำลังรวมมอเตอร์เนี่ย สองร้อยสามสิบสอง แรงม้า แรงบิดเนี่ย สามร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งโอเคอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันไว้เนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าพอใช้งานจริงๆแล้วจะขับได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งที่บอกไปว่ามี สอง รุ่นย่อยคือตัวเริ่มต้นนะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ในรุ่นท็อปราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็นี่จะเป็นราคาของทั้งสองรุ่นในตัวของ Hyundai Santa Fe นะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยประกอบเวียดนามนะครับ แล้วก็การดีไซน์ต่างๆ รอบนี้ที่บอกเป็นดีไซน์แบบ boxy พวกชุดไฟต่างๆ เขาดีไซน์มาให้เป็นเหมือนตัว H นะครับ ก็จะบ่งบอกความเป็น Hyundai เนี่ยได้มากขึ้น จะมีหลายส่วนเลยที่เขาดีไซน์และพยายามให้เห็นถึงความเป็นตัว H ตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับอยากดูพื้นที่แถวสองของ Santa Fe นะครับ ก็ไปดูคลิปต่อไปได้เลยครับ